ไม่ทราบว่ามีธุระอะไรหรือเปล่า ฉันกำลังทำงาน เรื่องไม่เกี่ยวกับความเจ็บป่วย เลิกงานค่อยคุยกัน ผมขอสอบถามอาการคนไข้เตียงสิบเก้า ฉันไม่เปิดเผยข้อมูลของผู้ป่วยแก่ผู้ไม่ใช่ญาติของผู้ป่วย ผมเป็นญาติ ถือว่าผมเป็นลูกชายครึ่งหนึ่งของเขา ตอนนี้ผมสามารถถามถึงอาการของเขาได้หรือยัง ในเมื่อคุณซ่งเป็นพ่อบุญธรรมของน้องสาว นั่นหมายความว่าเขาเป็นพ่อบุญธรรมของฉันครึ่งหนึ่งด้วย ลูกชายครึ่งหนึ่งงั้นก็ลูกเขยนะสิ ได้ ฉันขอดูประวัติของคุณซ่งก่อน หมอช้างคนไข้เตียงห้าหกแย่แล้ว คุณหมอรีบไปดูหน่อยค่ะ ขอโทษที คุณรอสักครู่นะ คุณไปทำงานเถอะ ผมไม่รีบ ที่รัก มามะ มามะ นายโทรหาใคร แม่ของนายชื่ออะไร ผมก็โทรหาแม่ของผมไงครับ แม่ผมชื่อฉางตันหลาน แล้วลุงเป็นใครเหรอ เธอ เธอมีลูกตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วพ่อของนายคือใคร ป๋อจริงอยู่ไงล่ะ นี่ลุงเป็นโจรขโมยโทรศัพท์ใช่ไหม ผมติดตั้งตำแหน่งและไวรัสลงในโทรศัพท์แม่แล้ว ถ้าไม่คืนโทรศัพท์ของแม่ มันจะระเบิด แม่นายกำลังรักษาคนไข้อยู่ อ๋อ งั้นลุงก็ช่วยชีวิตตัวเองแล้วกันนะ บ๊ายบาย พอจริงอยู่ แพทย์ที่รักษาคุณส่ง เธอแต่งงานแล้วงั้นเหรอแถมมีลูกด้วยแล้ว ห้ามให้เขาดูออกว่าฉันรีบกลับมาหาเขานะ เอ้า ช้างตลาด เธอกำลังคาดหวังอะไรอยู่ ผมมีแฟนแล้ว หลานๆ ลูกสาวของผู้ป่วยที่หมอปอดูแลเธอรับช่วงต่อคนนั้นชื่อว่าเย่จิงควางหรือเปล่า อะไรนะ ลูกสาวผู้ป่วยเตียงสิบเก้าคือสาวน้อยปลาคาร์ฟสาวดับเพลิงใช่ไหม สาวน้อยปลาคาร์ฟอะไร สาวน้อยดับเพลิงเหรอ หลานๆ เธอไม่รู้เลยจริงๆนะเนี่ย แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นได้รับเชิญมาจากเมืองหลวงล้วนได้รับเชิญมาจากคนรักของคุณเย่ทั้งนั้น เธอไม่รู้หรือว่าในวันแห่งความรัก คนรักหล่อนโปรยอาหารสุนัขไปทั่วเวยปอเลยนะ ถึงขั้นติดการค้นหายอดนิยมเลยล่ะ ฉันได้ยินว่าคนไข้เตียงสิบเก้าป่วยหนักถึงขั้นเสียชีวิต คนรักเศรษฐีของหล่อนกอดแล้วก็คอยปลอบโยนไม่ห่างกาย ตอนฉันเลิกงานฉันเห็นคุณชายเศรษฐีอุ้มเธอกลับไปพักผ่อนด้วยละ ฮึ เขินไม่ไหวเลย ไม่ทานแล้วเหรอ ทานแค่นี้เหรอเนี่ย ฉันอิ่มแล้วพวกเธอทานต่อเถอะ ความทรงจำบางอย่างงดงามมากเท่าไหร่ หัวใจยิ่งเจ็บปวดมากขึ้นเท่านั้น ดูเหมือนเขาจะเป็นห่วงเป็นใยเธอมากจริงๆ สมาธิจดจ่อ หมอฉางตันลาน เธอยังมีงานต้องทำนะ ไม่ต้องนะ ไม่ต้องแบกจริงๆค่ะ ฉันเดินเองได้ ฉันไม่ใช่เชี่ยสงชงจริงๆ ใช่หรือไม่ใช่ ในใจพี่รู้ดี หรือจะให้พี่ถอดรองเท้าน้องออก แล้วลองโยนน้องลงไปในน้ำฝนดู